ไอ้ มาเกี่ยวให้เก้าบาท เก้าบาทก่อน
เก้าบาท
ไม่เห็นคือหลายหลาย
เอาเก้าร้อยไม่บ่อย <laughs> เก้าร้อยยังเปิดจังมันตัว เป็นบ่หัวดอก
ไปให้เขาที่นี่
นะ
มัดซอยเท่า
ใส่ต้น
เดี๋ยวใส่ใส่แล้ว จะว่าเงินบาทเดียววะ จะไหลออกว่าว่ามัน
เออมัดไปนะ
ฟางก็จะแม่นตัดสั้นทางเนาะ
ว่ามันมัดอุ้มปานั่นหรือปูมัด เออ
สูงต่ำน่ะ อันฮัก
มันตำที่ปูนี่เขาลงมาคุณอยู่
โอ้ยทางตัดบ่น่ะ
มันต้องถือปุ่น
กันง่ายเอาก็ได้เนาะ
เรามีหมองเฮิมจักอันแค่นี้
เอายับขึ้นไป
แล้วถึงไปที่บ้าน ยกมันคือมันไว้ใช่ปุ๊ มันมันปวดทางเทิง
ทางผู้ใดว่าเอ่ย
ไปพุ่น
หากินกันของผู้ใด
มัด มัดโลดยัง เดี๋ยวไปไปก่อน เอา เดี๋ยวใส่เดี๋ยว เอาตัวนั้น
แม่นทางผู้ใดเนาะท่านแนวแม่ร้องแล้วปาด
เอา
ท่านแล้วปิดเนาะ
มัดใจทั้งคุณตั้งปากมันนั่น นั่นละ โอ้มีหันพวกคือเขาหลวงหมดเลย
เที่ยวเขาหลง
นี่เลย ไปสั่งเขา
เอาใส่อยี่ติพ่อ เอาใส่อยี่ติ
มันมีมาน้ำนี่แหละ
โอ้มันมาแล้วบ่อย
มันมาน้ำอันนี้มันมาน้ำ
ยกกบตัวนึงขึ้นได้กบเอาขึ้นไปอีกพวกมันเลิกที่เขา
ลงมานั่น
ลงเมืองตมตมหัวยังไม่หมด
มามัน มาดีๆเลย
เสียบอันนึง
เฮ้ยเอามันครบเนี่ยละบ่อย
เอาลงไปมา
เอามาใส่
สอดเขาน้ำหูมันก็ได้จ้ะ
เดี๋ยวน้องอย่างนี้ก็ถึงนี่ว่าเขาแบบ
เอามาที่ อันนี้ มาที่นี่มาถึงที่ดีเด้อ มาที่นี่มาที่นี่
ไว้เลยมันกระดำน้ำมันจับมัน แดงไม่แน่ เต้า มันล่มของมันเอง
มันเป็นนี่
มันกัดกัน มามัดไว้
ตัดปัดฟังอีกทีตัดเงี้ยๆก็นั่นแน่บอย
บ่มีใครอยู่
ใครเห็น มันบ่ใส่ที่ใคร
มัดดีๆเด้อ
มาดีแล้ว สีแข้งไหมไหม
หูขวบมันนึง แต่ ยังกระเจียวจากปาก
ของน้อย
บ้านแล้วห่างห่างอยู่
ไม่ให้กูยินแปะได้บ่ม่วง
อัน บัดเขาจะเอาลงเอานี่เป็นพอดีเด้อ
อีพ่อที่ขาเขาติดตั้งหน้าเขาออกมา
ฮะ นี่ก็น้ำน้ำหอมกับอันนี้ นั่นนี่นี่น้ำหอมเอาลงผมก็หดหลุมน้ำหลุม มันก็ลง มันดีกว่ามันถึงเนี่ยล่ะมันจะไปตั้งให้คุณ เขามาเขาร่วมเราเขานี่ มีเงินมีอย่างเขาใส่หลุม ใส่หลุม ธรรมดาโบราณเขาจะเอาน้อใส่นี่ เจ็ดมือเอาออก เพราะว่าก็กินไปกับพวกเปียง เป็นเส้นโบราณ สีโบราณ คูนเอิ้นปลาคูนย่อเอิ้นย่อนกล้วยอ้อยซอยปี จังมีกล้วยมีอ้อยมีอะไรละ
ถือน้ำแน่
ใส่
แล้วขับตายโบราณ
ใส่คือเอิ้นโชคใส่กวักคือกวักมา
นั่นมาพอดีว่าเสียยันหลบรู
บ่ล่ะ
มาพอดี งาน
เจ้าก็หาว่าไว้ติก็ได้หัวก่อนนะพ่อ ปล่อยออกอยู่น้ำน้ำมือดอกหญ้า
อ้อยมีหัวทองหัวหญ้าบ่บ่อยาก
เออปล่อยละไหลลงไปโลดหญ้าบืดตัว
เขาว่านเขาแล้ว
สิงเอวานเขาแล้ว
บอกให้อันอีเปียดว่านเกิดแล้ว
คุณจงหลักคือวางเพิ่นก็งามแล้ว
โอ้ยงามใบโพดอกคุณอัน
สร้าง
แต่ว่าเบิ่งยามเกี่ยว เบิ่งยามเกี่ยวยามเอาได้ดอก เอาบ่แล้วเอาบ่แล้วปีกายก็ได้
<laughs>
ยาไว้นี่รถไถอันซ้ำรถไถมืออันลูกกันลงบ่ได้ดอก เด่นขึ้น
เจ็บเจ็บเจ็บ เชื่อได้ออกผมเปี้ย
มานี่มานี่เร็ว
เจ้ากบขึ้นไปลำคน
เอาขึ้นแล้วเอาขึ้นแล้วที่บอกว่าเอาขึ้นแล้ว เก้าเก้าสี่เก้าสี่ศูนย์ เลขเลขเด้อ
เด็กยุคกบติ
เออเลขยุคกบกบเป็นเก้าเขาอ่ะมันมีสี่ขา หลุมมันเป็นศูนย์ไหมจำไว้เด้อ
มันอยู่นี่มันมันตกขุมติ
เออก็ตกหลุมเป็นสี่ติ ตัว
ห้าศูนย์ถึงก็
อีพอซื้อ
เออพอเนี่ยบัวระบือ เรียกว่า บักอัน เรียกบัวระบือหนึ่งห้าศูนย์ เขาไปซื้ออยู่วัน เรียกว่า
เขาซื้อเลขตัวเก่าดีกว่า
เจ็ดเจ็ดอันอันไหนที่พอ
เดี๋ยวนี้เขาซื้อเลขเจ็ด
เจ็ดเจ็ดอันแล้ว อันละอันแตะมือเลขออก
เจ็ดเจ็ด
พันละเท่าไหร่พันที่ผ่า
ความลึกความยาวไปยังไง
เห็นว่าสิบเอ็ดหูหูอยู่ว่ามันนั่นเนาะว่า
ว่าหันก็ถามจานปันไหน เรื่องที่ชื่อเจ็ดเจ็ดห้าห้า
ไม่คิดเบิ่งแล้วเลขล็อกอีหลีดิ เขาหลอก
หนึ่งหนึ่งว่าซั่น
เลขออกข้างล่างหนึ่งหนึ่งงวดก้อนงวดนี้ออกบนหนึ่งเนี่ยเขาหลอกดิเขาหลอกเลขเลย เขา เจ็บออกข้างๆเลยเขาบ่เป็นออกธรรมชาติ
ตัวนี้มันเป็นตาหักเป็นผู้ที่ลานก้อนได้สอง ตัวน้อย
ตามเสาดอกฟ้ากันตามเสาเลยแก่ปลาแทนก่อน
ไอ้เนี่ยทราบเป็นร้อยแต่ผ่านแล้วนอน
ยุบใครเป็นถูกเลย
ยังอีกนี่ถ้าพูดเสร็จก็ลวกหลายเนี้ยแต่เอ้ย
เอาเพราะอะไรล่ะมันมีแต่ทั้งแก้วทั้งหยัง
เราเป็นโรงพยาบาลไง
ลวกปลาหลาย
ผมว่าไปตลาดโต้รุ่ง
หาเร็วๆมาใหม่
ย่าเล่นถุงเกือบ
เอาไว้ไหน
ต้น
ของผู้ใดคะนี่
หงายขึ้น นั่นเอาไปใส่ก้นน่ะ เอาผักใส่หลังใส่แล้วก็
เอาไปเอาไปอีก
มันมันนี่แบบ
ไปห้องอาหารไป
คือว่าเอาคนใส่หนีเอาเจ้าที่ไหน
พี่บอลไปไหนพี่เดียว
ต้องยิงมันจะสั่นอ่ะ
เดี๋ยวจังเนี้ย
โบ๊ทถอดรองเท้า เหยียบเสือทำไม
อืม
มีบะหมี่
เนี่ยสอดแล้วก็แรงทุกอย่าง
มีนี่บะหมี่
นี่อยู่ตู้หรือใส่หาเบิ่งเกี่ยง
โอ้ยตายอย่างเอ้ยจะมาจากเป็นเนี่ย
ไปไปไปเนี่ย
ห่อน
ไป
ห่อนไปอาบน้ำอาบน้ำห่อนคือเก่าแก้ผ้า
คือว่ากิน
แอนกินแล้วไปเลยหนาวสูงเนี่ยสูงเนี่ย เอากิน
เดี๋ยวหน่อยกินกิน
ไปเล่นอะไรตรงนั้น
เฮ้ยไม่ได้กินด้วย
ถ้วยมีท่านนี่
แซ่บป่ะ
ผมก็ว่าเอาถ้วยของมัน
คือแก้มแดงจุยบุยอยู่
น้ำเจียสองขวด
แล้วต้องบานกับเราด้วย
หมูของน้ำเจียเนี่ยทั้งพวกล่มดิ
อันเขาเดี๋ยวกำลังกายเดี๋ยวเปลี่ยนกันสิอ้วน
นี่ยังจะหอบยังหอบยังออก
ซุปแดงว่าหมัก
บ่เสียนั้น
ฮะ
ลูกแดงก่อน
ซุปแดง
ผมแจ้งมา
อันของมันของแดงของมันหันออกมาหน้ามันออกมันเอาน้องของถูกขวดไม่ฝาเสียง
เขาท่าสีไว้
ไม่เป็นทาสี
มันจะนิ่มน่ะ
มันก็ไปตามร่อง
ไม่ได้เปิดดูคือ
เอาขวดนึงมาพัดให้กันก่อนเป็นว่าเขาเปิดเรามุกก็
พี่เดียวก็เป็นเพื่อน
โอ้ยบ่เปลี่ยนนะ
นั่นเดี๋ยวที่เปิดขวด
พี่พ่อเอาไปใส่อัน
ที่เปิดขวด
แม่
แม่
ราคาหมด
เป็นแค่ไหนถูกคู่
เดี๋ยวแถวเนี้ยมี
เออมันกินไว้จัง
เอาก็มันก็มาเหมือนของก็มากินน้ำพองออก
กินไหมลูก
มันมีแล้วเสีย
ได้
เออเพื่อนมากินเสียมาเนาะเดี๋ยวกินซ่าน
อันนี้ปนอะไรกัน
ไข่
สี่ต้นกินของไข่คนที่กี่คน
กินไหม
เสียงเงิน
กินไหมกินน้ำมันเร็ว
กินตรงซึ่งพอเสียงพอตัวยามาหลายตัวเลย
จะอยู่ทางตัว
อืมเอามานี่
ลองดีๆได้ดีนะ
เจ็ดแม่
นี่ไปกดเด้อหมอเขาเอาเข็มมาตำดากนี่
เตะไปเลย
ใจ
แม่พาไปซื้อไก่มา
เดี๋ยวพ่อของเขามาน้ำเล่นบ้าง
กินน้ำเล็กจอยก่อน
เมื่อกินบนก็เกิด
เขาเลิก
กองเลยเต็มกอง
แม่ยับ
เราแค่ปากมันอยู่บนโทรทัศน์
ใส่ปากเบอร์ เขาก็ เสียงของ
ถูกกูเลยเด้อ
เดี๋ยวไป
ให้ซ่อมหาได้ล่ะ
พวกนั้นพวกนั้น
เอารีโมทมาเนี่ยพ่อ
กาได้ไหมต้องกา ต้องกา
แม่กินเลย
ไหม
พี่
ไอ้ว่าท่านกินของมาไหม
น้ำปลาไปใส่อีกกินไม่ได้ดอก
อย่าไปทางคุณ
แต่ว่าใส่คนละถ้วยเอาอีแม่อยู่เข้ม
สั่งไปล่างมือของมันเลย
โอ้ยตุ้มสั่งมาเลย
กินน้ำนะ
หมดมันนี้
ยายใส่ตังหายายเขาใส่น้ำปลา
แม่
ได้ระยะแม่
ตรงยางอ่ะ ยาเนี่ยยา
แต่ยังไม่ขอที่ใส่อ่ะ
ยายุ่งหัว
กินละติแม่ กินละติยา
แต่ว่าไป
คิดว่าเอาก่อน
ซึ่งยังไม่ถือฝากมาพักกันโปรเจกต์มา
บอกร้ายกิน
หมูเมื่อก่อน
ไม่เอาบอกหวังบอกบวชก็กินเป็ด
อีกวะ
คนหนึ่ง
เอาแล้ว
กันตั้งกันนั่งวางถือนั่น
ไปบอม
มันต้อง ซับเข้าไปที่ พอมันยกเส้นนี่ขึ้นไปยัง ตักเข้ามาพี่โทษ
เอาเตรียมหาเตรียมออกกันหาเตรียมออกกัน หาขอต้อนกัน